ธุรกิจจะรับมืออย่างไร หากตราสินค้าอยู่ในภาวะวิกฤต เพราะวิกฤตสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกแบรนด์ การสื่อสารและการรับมืออย่างถูกวิธี นั่นคือหัวใจสำคัญ ทำไมแบรนด์ถึงต้องเตรียมพร้อมรับมือวิกฤต เราคงเคยเห็นหลายแบรนด์ที่ถูกกระแสโจมตีจากโลกออนไลน์ ภายในไม่กี่ชั่วโมง ภาพลักษณ์ที่สร้างมาหลายปีอาจพังทลายลง วิกฤตจึงเป็นสิ่งที่ทุกธุรกิจต้องเตรียมพร้อมรับมือ หากจัดการไม่ดีอาจส่งผลต่อยอดขายและความไม่น่าเชื่อถือในระยะยาวได้ ปัญหาที่แบรนด์ต้องเผชิญเมื่ออยู่ในภาวะวิกฤต สิ่งแรกที่ได้ผลกระทบก็คือ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ ลูกค้าเริ่มไม่มั่นใจ ไม่เชื่อถือ และบางครั้งถึงขั้นเลิกใช้สินค้า หากองค์กรตอบสนองช้าหรือสื่อสารไม่ตรงกัน ก็อาจทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม แนวทางการจัดการวิกฤตตราสินค้า จากแนวคิดของศาสตราจารย์คูมส์ระบุว่า แบรนด์ควรยอมรับปัญหาอย่างโปร่งใส ขอโทษด้วยความจริงใจ และสื่อสารอย่างรวดเร็ว พร้อมแสดงแผนการแก้ไขที่เป็นรูปธรรม เพราะผู้บริโภคต้องการเห็นการรับผิดชอบมากกว่าการเห็นแก่ตัว กรณีศึกษาเป็นตัวอย่าง เค เอฟ ซี อังกฤษ ปี สองพันสิบแปด เกิดเหตุการณ์ขาดไก่ในร้านทั่วประเทศ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ แต่แทนที่จะหลบเลี่ยง เค เอฟ ซี กลับขอโทษลูกค้า ผ่านโฆษณาที่เล่นคำว่า เอฟ ซี เค Fuck อย่างมีอารมณ์ขัน ผลลัพธ์ที่ได้คือผู้บริโภครู้สึกเข้าใจและให้อภัย นี่แสดงให้เห็นว่าการสื่อสารที่จริงใจสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ กลยุทธ์ฟื้นฟูแบรนด์ หลังจากผ่านพ้นวิกฤต แบรนด์ต้องสร้างความไว้วางใจกลับมาอีกครั้ง โดยอาจจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ เพื่อสังคม หรือเปิดรับความคิดเห็นจากลูกค้า การสื่อสารเชิงบวกอย่างต่อเนื่อง อาจจะช่วยให้ผู้บริโภคเห็นความตั้งใจ และพร้อมให้อภัย วิกฤตไม่ใช่จุดจบของแบรนด์ แต่เป็นโอกาสในการฟื้นฟูและสร้างความเชื่อมั่นใหม่อีกครั้ง หากแบรนด์กล้ายอมรับ กล้าขอโทษ และปรับปรุงอย่างจริงใจ ผู้บริโภคก็พร้อมที่จะให้อภัย และกลับมาสนับสนุนอีกเช่นเดิม